สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันอีกแล้วจ้า กับคนมักหล่อเลขเด็ดพารวยจ้า วันนี้คนมักหล่อเลขเด็ดพารวยเนาะค่ะ กะสิพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะค่ะ มาเบิ่งแนวทางสายด่วนหวยลาวพัฒนาค่ะ กับคุณตาบัวไหลเนาะค่ะเนาะ งวดวันที่ 30 ค่ะ เดือนมกราคม ปี 2566 ค่ะ ก่อนอื่นแอดมินก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC จ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ค่ะพี่น้องจ้า แล้วก็สวัสดี FC เก่านำ แอดมินก็ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจคนมักหล่อพารวยนำเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนเลยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิง เฮาฟังคำเตือนแล้วเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ เดี๋ยวแอดกะสิพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ มาสรุปผลแนวทางสายด่วนคุณตาบัวไหลงวดวันที่ 27 เนาะค่ะ เฮากะมาเบิ่งว่าแนวทางที่แอดได้ให้ไปผลออกมาเข้าหรือหลุดเนาะจ้า สายวิ่งรูดค่ะ คุณตาให้มาที่ 5 6 7 ค่ะพี่น้องจ๋า 5 6 7 เนาะค่ะ ผลค่ะ 300619 300619 เนาะพี่น้องจ๋า เสียดายมากๆ เลยเนาะค่ะ แอดได้ 6996 เพิ่นมา 619 เลข 1 มาคั่นกลางเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ สำหรับ 2 ตัวบนค่ะ กะส่งผลให้แนวทางหลุดไปเนาะค่ะ มาแต่วิ่งรูด 6 เนาะพี่น้องจ๋า สำหรับ 2 ตัวล่างจะมี 30 กับ 06 ค่ะ วิ่งรูด 6 มาอีกเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ แต่ว่าหลัก 6 แอดบ่มี 60 เลยเนาะพี่น้องจ๋า กะเสียดายมากๆ เลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางของคุณตางวดวันที่ 27 เนาะค่ะ สายมาแต่สายวิ่งสายรูดค่ะ เฮามาแก้มืองวดวันที่ 30 เนาะพี่น้องจ๋า เฮามาแก้มืองวดวันที่ 30 กันเลยค่ะ เฮากะมาเบิ่งว่าวันที่ 30 คุณตาจะให้ตัวใดมาแก้มือเนาะค่ะ กับโค้งสุดท้ายค่ะพี่น้องจ๋า โค้งสุดท้าย สายด่วนหวยลาวบายคุณตาบัวไหลค่ะ สายวิ่งรูดพี่น้องจ๋า คุณตาให้มาที่ 1 2 ค่ะ แล้วก็ 0 1 2 0 คือสายวิ่งรูดเนาะค่ะ งวดนี้คุณตาปรับสูตรให้ใหม่เนาะ ให้แนวทางมาคือเก่า แต่ว่าให้ตัวเด่น ปรับสูตรใหม่เนาะค่ะ ชุดเด่นค่ะ ชุดเด่นคุณตาให้เนาะค่ะ ขออนุญาตใช้ปากกาแดงเป็นชุดเด่นค่ะ 10 11 19 20 21 29 อันนี้จะเป็นชุดเด่นเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ ชุดกันค่ะ มาเบิ่งชุดกัน 00 03 09 13 14 แล้วก็ 23 เนาะพี่น้องจ๋าเนาะ ชุดเด่นจะเป็นปากกาแดงค่ะ ชุดกันจะเป็นปากกาน้ำเงินเนาะพี่น้องจ๋า แอดขออนุญาตทวนเนาะ สายวิ่งรูดคุณตาให้ 102 ค่ะ ชุดเด่นค่ะ 10 11 19 20 21 แล้วก็ 29 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันค่ะ อันนี้อย่าลืมเป็น 16 26 เนาะพี่น้องจ๋าเนาะ แล้วก็ 06 ค่ะ มัก 6 กะจับ 6 พี่น้องจ๋า มัก 9 กะจับ 9 บ่มักบ่ชอบบ่จับกะได้เนาะพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะพี่น้องเนาะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้ง อย่าลืมไปกลับนำเด้อพี่น้องจ๋าเนาะ แล้วก็อย่าลืมว่า 6 กับ 9 แอดเป็นตัวเดียวกันค่ะ ปากกาเบิดอีกแล้ว เดี๋ยวแอดจะไปซื้อปากกาแดงใหม่อีกแล้วพี่น้องจ๋า เบิดดีขนาด ใช้ดีแต่ว่าเบิดเร็วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ มักก็จดไว้แคปไว้เนาะพี่น้องจ๋า บ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ก่อนออกไปเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจคนมักหล่อพารวย แล้วก็คุณตาบัวไหลนำเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอตัวลาแล้วเนาะพี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ